สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบแปดบาทนะครับ จังหวะนี้มันจึ้งจริงๆ เราถึงเวลาหรือยัง ที่จะไปที่ bet สูงสุดนะฮะ ตามสูตรปะครับ สี่ร้อย สี่ร้อยจะเป็นไง
You're listening to ดี เจ ดี เจ
สวัสดีฮะเฮียตี้มาพร้อมกับเกมอัญมณีผู้พิชิตยึดครองงบ สามพัน bet ขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ไปเริ่มกันเลย ยาวๆ จุกรูมาดิ ไปดิ ไป ยังไม่เข้าต้องเพิ่ม bet ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ ไป ไป วายมาหนึ่งตัว เฮ้ยสิบดอกนี้สวยจัดวายมาอีกแล้ว วายสอง สักนิด สักนิด สักกลืมกลืมโอ้ย เจ็ดสิบสอง scatter มาหนึ่งตัว scatter ไม่เข้าไม่เป็นไรนะฮะ ขอ bet ใหญ่ๆแบบเนี้ย ไม่ลุ้น scatter มันละ ลุ้นธรรมดาไปเลย วายมาเยอะๆก็พอนะฮะ ตอนนี้หล่นไป สองพันแปด นะฮะยังไม่ยังไม่ยังไม่ขาดทุนเยอะนะ แต่ว่าจะมาเร็วมาช้ามาลุ้นกันนะ เฮ้ย วายสามตัวไอ้สัตว์โอ้โห เฮ้ย ออกมาเป็นแผง สองหมื่นสามพัน ยาวๆไปลูก รางวัลก้อนโตไปดิ สามพัน สี่พัน ห้าพัน โอ้ เมกะเข้ามานะฮะ รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ สองหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบสี่ เพิ่ม bet ไปที่ สองร้อย เลย
Okay.
เป็นไง ห้าร้อยสี่สิบ วายเข้าอีกดิ เฮ้ย วายมาจริง วายออกมาเป็นเพื่อนกันนี่ ห้าหกตัวแบบนี้ อื้อหือ วายมันจะแยกเป็นสองตัวนะเพื่อนๆ สองหมื่นเก้านะฮะ ที่ bet สองร้อยนะครับตอนนี้ แต่ scatter ยังไม่มาวายแค่วายก็รางวัลก้อนโตมาเป็นก้อนแล้ว สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทไปดิ เพิ่ม bet ไปเลยจังหวะนี้ สามร้อยยี่สิบ เอาเข้าไป เพิ่มหนักๆ เพิ่มหนักๆ scatter จะมาไหม ไม่มาขอวายเข้าที่หนึ่งแสนหนึ่งก็พออะ เลิกเลยอะ เฮ้ย วายมาอีกแล้ว ก้อนนี้ สี่หมื่นสามพันหกร้อย สามพัน สี่หมื่น เออ ช่างแม่ง ไอสัตว์ก้อนโตไปอีกครับ สี่หมื่นเบาๆ จังหวะนี้รางวัล mega ที่หมื่นสองนะฮะ รางวัลระดับซูเปอร์ก็ต้องมาแล้ว ซูเปอร์ก้อนเติบดี สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ จังหวะนี้มันจึ้งจริงๆ เราถึงเวลาหรือยัง ที่จะไปที่ bet สูงสุดนะฮะ ตามสูตรปะครับ สี่ร้อย สี่ร้อยจะเป็นไง หนึ่งแสนจะมาไหม แปดร้อยหกสิบ เอ้ยวายอืมวายนี่หายไปหน่อยนะถ้าวายไม่หายเมื่อกี้นะ บอกเลยจังหวะนี้ เฮ้ยครบแสนแล้วนะฮะตอนนี้ยอดเราไปถึงแสนแล้วเรียบร้อยนะฮะแต่ scatter ยังไม่มานะครับ ก้อนโตไปแล้วหนึ่งแสนสามหมื่นโอ้ สี่หมื่นสามพันจุกๆไปดี ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเฮียด้วยนะฮะ ส่วนใครที่อยากตามนะครับลิงก์นี้มันแปะง่ายจริงๆใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวมีคนมาแปะไว้ให้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ